สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์ล่าสุด เบลล่า ราณี เบลล่า ราณี โพสต์ล่าสุด หลังเจอกระแสตีกลับแย่งซีน แต้วณฐพร บนเวที เรียกได้ว่างานนี้เหมือนรถทัวร์จะเลี้ยวแล้ว เบลล่า ราณี โพสต์ล่าสุด หลังเจอกระแสตีกลับ แย่งซีน แต้วณฐพร บนเวที จากกรณีแก๊งนางเอกสี่มอ อย่าง มากกี้ราศี มิ้นท์ชาลิดา มิวนิษฐา ใหม่ดาวิกา ได้มาออกรายการเพื่อนใหม่ อี พี สาม ทางช่อง YouTube ของใหม่ดาวิกา และได้มีการพูดถึงคนในวงการที่เคยร่วมงานด้วย และไม่โอเคที่สุด และไม่ขอร่วมงานด้วยอีก อีกทั้งทางด้าน มิ้นท์ชาลิดา มิวนิษฐา และใหม่ดาวิกา ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องการแย่งซีนบนเวที โดยทางด้าน มิ้นท์ชาลิดา ได้พูดขึ้นมาว่าโดนคนเดียวกัน ก่อนที่ทางด้านใหม่ดาวิกาจะเล่าเหตุการณ์เดินแบบ ซึ่งก็ทำเอาหลายๆคนโยงนางเอกสาวเบลล่าราณี เพราะเคยเดินแบบกันทั้งสามคน แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เหมือนว่าจะเกิดกระแสตีกลับเบลล่าราณีโดนขุดคลิปเก่าๆในอดีต ซึ่งมีคลิปหนึ่งตอนที่ขึ้นรับรางวัลพร้อมกับแต้วณฐพร เจมส์จิรายุ โดยเบลล่าราณีได้เหมาทำทั้งสามอย่าง รับช่อดอกไม้ ถ้วยรางวัล และเป็นตัวแทนพูดขอบคุณ ซึ่งหลายๆคนมองกันว่าควรแบ่งกันไม่ใช่ทำคนเดียวทั้งสามอย่าง ล่าสุดหลังจากเบลล่าราณีเจอกระแสตีกลับทางด้านเบลล่าราณีเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมโดยได้ออกมาโพสต์รูปภาพของตนเองในสตอรี่ซึ่งเป็นรูปในห้องอัดเสียง เรียกได้ว่างานนี้ลอยตัวเหนือดราม่าไปเลยจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ